สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถเก๋งราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย เบิ้งเอานี่นะครับ จอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Honda City เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2013 เลยนะคันนี้ปี 2013 ราคาแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทนะ มาดูมาชมนะครับ งามคักงามแน่อีพออีแม่นี่แหม่ขาวจูนพูนอยู่นี่ <laughs> ว้ายแต่สะอ่อนนี่ลีเด้นี่นะครับ รถเก๋งเกียร์ออโต้ขับสบายราคาเบาๆนะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ Honda City เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2013 นะ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ มาดูส่วนหน้า ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิม ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงาม ได้สีขาวด้วยเนี่ยนะครับ ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะ รถเก๋งนะครับนี่ไหมประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยตัวนี้ได้เครื่อง VTEC แล้วด้วยนะ เครื่องยนต์ VTEC นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน ประหยัดน้ำมันแน่นอนนี่นะครับ ขับสบายนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะ ได้สีขาวอีกต่างหาก สาวกซิตี้นะครับ มารีบมาจับจองนี่ไหมจอดขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ มาดูทีละส่วนนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมเลยนะ รถของเรานะครับจะให้ดูรายละเอียดทีละส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ มาดูไปด้วยกันชมไปพร้อมกันเลยนะอ่ะมาดูสภาพภายในนะครับ <coughs> สว่างอยู่นะ ตอนนี้ไม่มืดนะครับ วันนี้ไม่มืดนะ <laughs> วันนี้เรามาเร็ว <laughs> มาดูสภาพภายในนะครับ สภาพภายในเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าของเดิมโรงงาน ตัวนี้เป็นสีครีมนะครับ เบาะผ้านะ นี่นะครับ ขอบตะเข็บเดิมนะ นี่ ตัวนี้ก็จะมีรอยยับรอยยับนิดนึงนะ เวลาขึ้นลงนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีรอยขาดเลยนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ ดูเลขไมล์หน่อย คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะ เลขไมล์นะ นี่ไมล์แท้120,000นะ ไมล์แท้120,000นะครับ คันนี้นะ นี่ไหม พูดนะ ก็ตรงนี้นะครับเห็นชัดไหมนี่นะครับ ไมล์แท้120,000นะ นี่แอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะคันนี้นะครับแอร์แบ็กคู่เบรก ABS เลยเกียร์ออโต้รันดีนะครับ ไม่มีสะดุดแน่พร้อมเลยคันนี้นะ รถสวยพร้อมใช้งานเกียร์ออโต้รันดีนี่นะครับ แผงประตูมาดูนะครับ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะมาดูส่วนต่างๆต่อไปนะครับ มาดูน็อตนะ นี่น็อตประตูนะครับดูเลยนะน็อตประตูฝั่งขวาเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนี่คือแบบนี้เลยตัวบนตัวล่างนะครับ เบิ่งเอาเด้อนี่ไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยนะนี่ยูอิงติ้งครับผมน็อตเดิมนะนี่ รับประกันการันตีเลยนะ ต่อไปนี่นะครับ ส่วนนี้สำคัญนี่รถทุกคันผมจะให้ดูให้ชมแบบนี้เลยนะ ดูเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คขอบประตูนะครับ รอยเว้ารอยบากเนี่ยแบบเนี้ยของเดิมโรงงานนะ อยู่ครบเลยเม็ดอาร์คเดิมคมกิ๊บเลยนะครับนี่ สบายใจหายห่วงได้นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะ ส่วนต่างๆของรถยนต์เนี่ยให้ดูเม็ดอาร์คเป็นหลักเลยนะ ให้ดูเม็ดอาร์คเป็นหลักนะครับมา นี่ มาดูนะครับ เบาะแถวหลังนะครับคันนี้เบาะผ้าสีครีมของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามนะคันนี้ เนี่ยนะครับเบาะนะคงสภาพเดิมๆเลยนะดูลายผ้านะซูมใกล้ๆหน่อยผู้ช่วย เบิ่งเอานี่ไหมลายผ้าเดิมโรงงานนะเนี่ยยังอยู่คงสภาพนะครับ สวยมากสวยมากนะนี่ พร้อมเลยคันนี้นะครับใครหารถเก๋งเกียร์ออโต้อยู่มาเลยนะราคาแสนกว่าบาทนะครับนี่แผงประตูเดิมนะกระจกไฟฟ้านะครับ ใครที่หาซิตี้อยู่นะครับมาเลยนะรีบมาจับจองอย่าลังเลอย่ารีรอนะครับมาดูขอบประตูนะเนี่ยดูตาไก่นะนี่ไหมตาไก่เดิมเนี่ยของเดิมโรงงานนะเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับรอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมอยู่ครบเลยให้ดูอย่างนี้เนี่ยรอยเว้ารอยบากแบบนี้เม็ดอาร์คแบบนี้นะครับถ้าทำใหม่ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะ ทำใหม่แล้วจะไม่เหมือนของเดิมนะของเดิมดูง่ายนะครับ <laughs> ของเดิมดูง่ายนะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นร่องรอยนะครับนี่ทิ้งร่องรอยไว้นะแต่คันนี้นะสบายใจเลยนะครับมา ต่อไปมาดูสภาพห้องเครื่องหน่อยนะ สวยคันนี้เครื่องช่วงล่างดีเกียร์ออโต้รันดีนะครับราคาแสนกว่าบาทนะได้ซิตี้เลยนะ Honda City ปี 2013 นะคันนี้ย้ำเลยปี 2013 นะครับ มาดูห้องเครื่องนี่แม่ป๊อดเนี่ยเบิ้งเอาพุ่นนะครับนี่เปิดใส่เปิดพุ้งนี่เบิ้งคักๆแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> นี่คันนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ 1.5 นะครับเป็นเครื่อง 102 แรงม้านะได้เครื่อง iVTEC นะประหยัดน้ำมันเนี่ยเครื่องตัวนี้ผมบอกเลยประหยัดน้ำมันนะเครื่อง iVTEC นะครับดูเลยเครื่องแห้งๆนะเครื่องแห้งๆใสๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับนี่สบายใจหายห่วงได้นะ นี่ให้ดูกันอย่างนี้เลยนะดูกันขนาดนี้เลยนี่สภาพเครื่องนะครับสวยมากนะเครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ อ่ะดูคานนะครับคานหน้าฝั่งขวานี่ดูเลยเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบแก้มขวาเดิมนะครับน็อตเดิมนะดูเลยเนี่ยซุ้มซอกเดิมนะครับฝั่งขวาซุ้มซอกเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมนะนี่ดูเลยนะครับน็อตเดิมฝาเดิมนะนี่เบิ้งเอานี่ไหมปะโทงามอีหลีคันนี้นะครับดูตาไก่เนี่ยฝากระโปรงนะเนี่ยตาไก่ของเดิมยังอยู่นะสติกเกอร์เดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยแผ่นกันความร้อนเดิมดูเม็ดอาร์คเลยคมกิ๊บเลยนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเนี่ยคมกิ๊บนะครับสบายใจเลยตาไก่เนี่ยนะครับอยู่ครบทุกชิ้นสติกเกอร์เดิมนะครับขอบตะเข็บเดิมเนี่ยฝากระโปรงดูเลยนะครับนี่แม่ปะทั่วงามอีหลีคันนี้นะครับน็อตฝั่งซ้ายเดิมนะเนี่ยน็อตเดิมฝาเดิมนะครับแก้มซ้ายซุ้มซอกเดิมเบิ่งเอาคุณอ่ะเครื่องดีคันนี้นะรับประกันการันตีเลยนะครับนี่นะต่อไปนะครับเดี๋ยวติดเครื่องฟังเสียงกันเลยเดี๋ยวผู้ช่วยซูมตรงนี้หน่อยเลขเครื่องนี่ซูมเข้าไปข้างล่างนะครับนี่เลขเครื่องดูง่ายนะดูเลยนะครับนี่เลขเครื่องเนี่ยนะครับ โอเคเห็นไหมเห็นไหม นี่โฟกัสโฟกัส นี่เลยดูเลยเนี่ยนะครับเลขเครื่องเดิมนะครับเดิมแท้สบายใจได้นะเลขเครื่องดูง่ายนะ Honda City นะครับ มาต่อไป นะครับติดเครื่องนะ พวกนะป้าโท สตาร์ทตึมนะครับอีพอยแม่นี่แม่ฟังเอาฟังเอามาฟังน้ำกันเด้อบาทเนี่ย นี่นะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ติดเครื่องอยู่นะเครื่องนิ่งๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับเนี่ยมาซูมเนี่ยตรงนี้มีเนี่ยปั๊มเบรก ABS นะครับตัวนี้นะเบรก ABS airbag คู่นะดูเลย นะครับ สวยคันนี้บอกเลยนะซิตี้ประหยัดน้ำมันได้เครื่อง iVTEC นะครับอ่ะมาตรวจสอบเครื่องยนต์หน่อยนี่นะครับตรวจสอบเครื่องยนต์เนี่ยดึงแส้ขึ้นมาดูนะครับ ดึงขึ้นมาเลยไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องดีมากคันนี้นะ เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับป๊าดนี่ไหม เนี่ยเสียงเครื่องโคตรเงียบเลยนะเนี่ยปิดฝากระโปรงลงแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยป๊าดโถงามอีหลีคันนี้นะครับ บอกเลยคุ้มมากคันนี้ ต่อไปนะครับมาดูส่วนต่างๆเดี๋ยวเปิดรับแสงหน่อยเริ่มมืดแล้วนะครับ เปิดโชว์กันหน่อยฝั่งนี้นะครับ มาดูส่วนท้ายนะครับมาดูเลยเนี่ยสีสันรอบคันสวยงามนะครับมีสปอยเลอร์เนี่ยส่วนท้ายนะครับมีสปอยเลอร์ให้พร้อมเลยฝาท้ายเดิมนะ Honda City นะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้นะป๊าดงามอีหลีคันนี้นะครับบอกเลยสวยรถพร้อมใช้งานนะครับอ่ะมาดูห้องเก็บของนะห้องเก็บของกว้างขวางนะครับนี่ใส่สัมภาระใส่ของได้เลยนะดูเครื่องมือยางอะไหล่หน่อยนะครับเปิดง่ายให้เบิ้งกันเด้อเนี่ยพูดนะเอาเบิ้งเอานี่ไหมพูดนะครับแม่แรงเครื่องมือยางอะไหล่มีให้พร้อมมีให้ครบเลยนะครับนี่อ้าวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ <laughs> ฝาท้ายนะครับเนี่ยดูเลยนะฝาท้ายเดิมนะครับเนี่ยน็อตเดิมนะฝาท้ายเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับขอบตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะฝาท้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแจ้งเรารายงานนิดนึงนะฝั่งตรงนี้นะครับแก้มฝั่งซ้ายนะอันนี้เราเก็บสีเก็บงานให้นะครับแต่เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมยังอยู่นะอันนี้เราแจ้งเรารายงานนะครับเก็บสีให้เรียบร้อยนะมีการเก็บสีเนี่ยสองฝั่งมาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับอันนี้เราเก็บสีเพื่อความสวยงามนะขอบแก้มนะครับขอบแก้มขวาซ้ายนะส่วนท้ายนะครับเก็บสีเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะเราแจ้งนะครับรายงานรถมือสองนะครับ มีริ้วรอยเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะเอามุดดูใต้ท้องหน่อยนะครับ นี่ดูกันอย่างนี้เลยรถของเราพุ่นนะ นี่นะครับมาดูสภาพใต้ท้องนะนี่ดูเลยนะครับช่วงล่างดีนะไม่มีน้ำท่วมแน่นอนรับประกันการันตีนะครับ งามคักงามแน่อีพออีแม่นะครับได้สีขาวด้วยนะเนี่ยสีขาวรถเก๋งเกียร์ออโต้สีขาวนะครับได้รับความนิยมมากนะผมบอกเลยที่สำคัญเนี่ยราคาเบาๆด้วยนะครับอ่ะมาดูสภาพภายในนะครับภายในมาดูกันต่อเลยนะ แผงประตูนะครับดูเลยนะ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะภายในเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าสีครีมสะอาดสวยงามเนี่ยลายผ้าต่างๆ อยู่คงสภาพเลยนะแอร์เย็นหนาวนะครับคันนี้อ่ะมาต่อไปเนี่ยขอบประตูนะครับ มีประตูกี่บานนะ แกะดูเลยเบิ่งเอานั่นไหมเม็ดอาร์คนะรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ สบายใจหายห่วงได้นี่ตาไก่เดิมนะเบิ่งเอานั่นนะครับ เนี่ยรายงานรถนะครับ เรารายงานให้ดูอย่างนี้ข้อมูลนะครับ เป็นจริงมากที่สุดเลยนะครับ สมาชิกของเรานะอยู่ไกลๆต่างจังหวัดเยอะมากนะครับ เหมือนท่านได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะอ่ะต่อไปนะครับมาดู ภายในนะครับ ประตูด้านซ้ายนะครับ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้า ดูเลยคอนโซลเดิมนะคอนโซลเดิมแอร์แบ็กคู่นะครับซูมตรงแอร์แบ็กหน่อยนะครับตัวหนังสือแอร์แบ็ก นี่นะครับแอร์แบ็กคู่นะเบรก ABS นะครับคันนี้เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุด นี่สวยมากนะเบาะภายในดูเลยเนี่ยเบาะผ้าของเดิมโรงงานนะครับเบาะผ้าสีครีมนะดูน็อต เนี่ยน็อตประตูฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงเนี่ยประตูซ้ายนะครับนี่ดูเลยตัวบนตัวล่างแผ่นเพจ นะเพจเดิมโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยถอดเนี่ยตาไก่เดิมๆเลยนะอยู่ครบนะครับ มาดูขอบประตูนะ ขอบประตูฝั่งซ้ายนะครับ ดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมนะนี่ไหม เนี่ยอยู่สภาพแบบนี้นะครับ ใช้งานยาวๆเนี่ยผมบอกเลยนะ ใช้งานยาวๆนะครับ ประหยัดน้ำมันทนทาน ได้เครื่องยนต์ iVTEC เนี่ยคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ iVTEC เป็นเครื่องที่ทนนะทนแล้วก็ประหยัดเนี่ยนะรุ่นนี้นะครับ Honda City นี่ปี 2013 เลยนะคันนี้นะครับ สวยมากสวยมากอ่ะภาษีเดี๋ยวเราต่อให้นะรถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับ มาดูหลังคาเนี่ยหลังคาเดิมนะครับ สีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิม รถสวยพร้อมใช้งานเลยคันนี้รับประกันการันตีนะครับแสนกว่าบาทได้สภาพนี้คุ้มนะ คุ้มมากด้วยแสนกว่าบาทเนี่ยนะครับ มานะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้นะ จอดขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Honda City เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ปี 2013 นะคันนี้ปี 2013 ราคาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ